การทดลองอะไรลูก อ่าทดลองการงอกของเมล็ดพืชใช่ไหมคะทีนี้เมล็ดพืชที่เราจะทำการทดลองก็คืออะไรคะเมล็ดถั่วอะไร อ่าเมล็ดถั่วเขียวเราจะทำการแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะเราแช่เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะอ่าเพื่อที่จะทำการทดลองในวันนี้นะในห้องของเรามีทั้งหมดกี่คนแปดคนเราจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะคะกลุ่มละ สองคนนะคะเราจะได้สี่กลุ่มฉะนั้นในแต่ละกลุ่มก็จะมีสมาชิกสองคนใช่ไหมคะเราจะแบ่งนะคะในการทดลองเป็นสอง อ่าสองใบนะคะมีแก้วพลาสติกสองใบใบหนึ่งจะพรมน้ำใบหนึ่งจะไม่พรมน้ำนะคะเราจะมาดูว่าการเปลี่ยนแปลงของเมล็ดพืชของเราจะเป็นยังไงนะคะเราจะใช้เวลาในการทดลองอยู่สามวันนะคะจะให้นักเรียนบันทึกผลการทดลองนะคะลงในสมุดของนักเรียนนะคะ อ่า
วันนี้จะมานำเสนอการงอกของเมล็ดพืช ค่ะ พรมน้ำค่ะ ของหนูพรมน้ำค่ะ พรมน้ำครับของผมไม่พรมน้ำครับ ของหนูพรมน้ำค่ะของหนูไม่พรมน้ำค่ะ พรมน้ำของผมไม่พรมน้ำครับ